สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะครับก็เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับคือมี 12 ราศีนะครับผมก็จะแบ่งออกมาเป็น 12 คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะครับก็แนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดของตนเองนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับซึ่งที่ผมแนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับเพราะว่าการใช้ลัคนาในการทายเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูดวงของคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้กันนะครับเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงในชีวิตเนี่ยเยอะหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องเครียดๆเนื่องจากคนอื่นเข้ามากดดันอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงมากนักนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับคนลัคนาราศีกรกฎจะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะครับทำอะไรก็ดูจะสำเร็จได้ง่ายนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองมากสักหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะไฟแรงนะครับทำอะไรเนี่ยมีความมุ่งมั่นเด็ดขาดดีนะครับสำหรับเรื่องของการงานคนลัคนาราศีกรกฎนะครับถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับการงานเนี่ยจะมีความก้าวหน้ามั่นคงนะครับแต่ว่าตัวเนื้องานเนี่ยอาจจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาท้าทายตลอดเวลานะครับทำให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะครับจะต้องปรับตัวเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะต้องใช้ไหวพริบมากสักนิดหนึ่งนะครับการงานถึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่จุดที่จะต้องระมัดระวังก็คืออาจจะหักโหมกับการทำงานมากจนเกินไปนะครับทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าอาจจะเหนื่อยกับการเดินทางเยอะนะครับอันเนื่องมาจากเรื่องของภาระหน้าที่การงานอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินคนลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโชคดีในหลายๆเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้หามาง่ายๆนะครับหรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยที่ทำให้แบบเสียเงินทองแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบ มีโอกาสทางการเงินเข้ามานะครับแต่มันจะมีเหตุการณ์ ทำให้เสียเงินออกไปนะครับคือได้เข้ามาก็เสียออกเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องของด้านรายจ่ายให้ดีนะครับยกเว้นคนลัคนาราศีกรกฎคนไหนนะครับที่ทำงานหาเงินเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนำเข้าส่งออกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของประกันนะครับ อะไรแบบเนี้ยถ้าเข้าไปทำเนี่ยจะได้เงินเยอะเป็นพิเศษนะครับส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับคนลัคนาราศีกรกฎนะครับก็ดูมีความตั้งใจขยันหาเงินได้ดีมากเป็นพิเศษนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีการลงทุนร่วมธุรกิจกับคนอื่นนะครับแต่อาจจะเหนื่อยๆกับการเจรจาสื่อสารหรือว่าการเดินทางอยู่บ้างนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวคนลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับคนในครอบครัวเนี่ยให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้การ สนับสนุนคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้ดีนะครับในหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับเพราะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดการห่างเหินหรือว่าไม่เข้าใจกันระหว่าง ตัวของคนลัคนาราศีกรกฎเองกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับหรือว่าคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะครับข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยเกิดอาการชำรุดเสียหายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับก็ยังพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับตัวอะไรอย่างนี้กันบ้างนะครับแต่ทุกๆอย่างเนี่ยก็ดูมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเมื่อได้ทำความเข้าใจเมื่อได้พูดคุยซึ่งกันและกันในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎกับคนรักเนี่ยอาจจะพูดคุยกันเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมากขึ้นกว่าปกตินะครับหรืออาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนอะไรบางอย่างด้วยกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎคนไหนที่ยังโสดอยู่นะครับเดือนนี้ยังมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจมากๆเนี่ยเข้ามาอยู่นะครับแต่สถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเยอะนะครับทำให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบวุ่นวายกับเรื่องต่างๆในชีวิตเนี่ยมากหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามีเวลาให้กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คนที่เข้ามาในชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับมีแนวโน้มนะครับจะสามารถช่วยเหลือเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีกรกฎได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับช่วยแบบเรื่องของการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยกับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม